ก่อน
เขาต้องมีเอกลักษณ์ของเขา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน
โอ้โห
Official ครับ
บอกเออ
สวัสดีพี่น้องปอไปสุขุมสวัสดิ์ครับปอกับหลอด
โอ้ย
โอ้
อะไรเนาะ
คนหักต่อเตะเหมือนเดิมนะครับเต
คนมาแบบ
ง
นี
นี้
่
เขาจะมาแบบนี้
เพราะว่าเราสอนมาว่า
ครับเต
เราทำได้ไป
อะไรเขา
เราทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ซีนทีละคน
ทำได้
เอาซีนคนนี้ก่อน
เอาเอาที่แบบว่าเราทำได้
เออนะ
เราสอนเนาะเราสอนว่า
เออสอนวางสิปุ๊บอ่า
คนกับว่าสนใจมันเบาหยังมันทายหยังเขาต้องแบบเล่น
เออ
over acting นิดนึง
อ่าเวอร์ชันโจยมนินทร์ปุ๊บ
สร้าง สร้างเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของจังจังไอโจกับมาแล้วก็มาแล้ว
อ่า
เออจังสิบดลกับเปิดมากกับเสียงโอ้โห
โอ้ย
สวัสดีพี่น้องปอไปตอนนี้เกิดการชุมนุม
บอก เขาเรียกว่าเอกลักษณ์
โดย
อ่า เราต้องมีเอกลักษณ์
สร้างตัวตนให้ชัดเจน
สร้างตัวตน
แอนชัดเจน
มึงเนี่ยหัวเป็นตายานมึงก็ต้องหัว
โอ้
เปิดเปิดคลิปบ้านมึงก็
ย โอ้ยหมอลำมึงนี่ก็เสียงดังไปออกข้างนอกแท้
อ้าว
วันนี้
โอ้ยแหม
เอาแย่งมากว่าไปหาทางยัง
งาน นะ
ขออนุญาตขออนุญาตส่องไงมาถ่ายน้ำหน่อยเด้อ
ไปทางไม่เตะ
เอ้าตอนนี้อันสองยายเชิญออกไปข้างนอกก่อน
โอ้ยบ่ได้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 
เดี๋ยวยอดวิวผู้ข่อยสีหน่อย
ผมผมอยู่ข้างนอกไอพี่วัด
อ่า
เออ
ผมอยู่ข้างนอกพูดผมได้ยินเสียงคือดังคักดังแน่แท้
โอ้ยเลื่อมได้บาดนี่เลื่อม
มันจากการเรียนรู้ของบอสโจ
เอาปล่อย
จะทำยังไงให้คนสนใจคลิปเรา
อ๋อ
เอาปล่อยปล่อยทีละซีนก็ได้บ่นี่ปล่อย
อ๋อ
อ่า
ทีละซีนทีละคนก็ได้บ่
เอาแต่ละคน
เริ่มต้นจากไผ
เอาปฏิบัติก่อนเอาบัตร
อันนี้เนี่ย
เอาใจ
ก่อน
ผู้ผู้ที่เฒ่าก็มูนี่แหละ
มาก่อน
เดี๋ยวฝ้าวสอนความพอโจ
อ่าสอนความบอสโจ
อ่าห้าสี่สามเริ่ม
อ่า
บอสโจแล้วสิ
อ่า
สวัสดีละสวัสดีกันสิ โอ้โห โอ้โหบัด
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ยเห็นยังกันนี่โอ้ยแทบช็อก ไม่น่าเชื่อ ตะลึง โอ้ยงง เกิดอะไรขึ้น ว้าว เห็นบ่แล้วสิประมาณนี้แบบว่าเฮ็ดทาให้สอดคล้องกับสื่อคลิปเดี๋ยวสิตั้ง
เออ
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็หนาโป๊กกะที่สำคัญจังซี่
อ่า
สุดยอดเลย
นั่นเห็นบ่เราเกิดจากการเรียนรู้
นี่
ถ้าสมมติว่าเฮาสิว่าอันอันอยู่จังซี่เนาะชุมนุมเนี่ยยูทูบเบอร์มารวมตัวกันนะคนก็สิเอาก็รวมตัวกันซื่อๆเป็นอย่างเห็นบ่ซั่น
เออ อ่า ก็บ่เบิงนี่ล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพระเอกว่าทำไมถึงร้องลั่น
เกิด เออเกิดอะไรขึ้น โอ้โห แทบช็อกไม่น่าเชื่อว่า
แทบตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
อะไรอย่างนี้นะเห็นบ่คนก็สิกินข้าวว่าเบิงจักอันหนึงที่เราบอกว่า สมมติเรากินข้าวกับปลาทูเนาะ
เออ
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกับปลาทูนั่น
เขาหูแล้วเด้
เออคนจะเบิงประมาณ200คนก็ฮู้แล้วว่ามันกินข้าวกับปลาทู
เออ อ่าแต่อีกอย่างหนึ่งเนาะ
อ่า
อ่าบัดนี้ปุ๊บถ้าสมมติว่าเขาเปลี่ยนไปเขาทำทากินไป แล้วเขาก็แคบไปน้ำแทบช็อกเกิดอะไรขึ้น เมื่อไปวัดได้กินข้าวน่ะเห็นไหม
กับปลาทูปลาทู
เออ ไม่น่าเชื่อ เกือบไม่รอดอย่างสินะเห็นบ่
แทบหายใจไม่ออก
คนกับสิเบิงเออ
สั่งว่าตายเนาะเกือบไม่รอด
คน คนกับสิเบิง
โอ้ย ตาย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 
เอา
เฮ้ย
ว้ายนี่ก็เลย
ไอ้บ้าเก็บ
ฮันยาฮันยาเล่นท่าดิเดี๋ยวมัน
เล่นท่านี่
ไอ้บ้าหัวกัน
เนี่ยเขาเล่นท่านี่มันกับสิตามตามมาย่อมานี่มาตามตามนี่ วันนี้เขาสิเกิดการเตะปากคนมันก็สิเป็นยังซี
โอ้โห
ก็สิโอ้โห แทบช็อกหงายหลังแทบไม่ทันอ่ะ
ไงหลังแคบไปทัน
เออ การตั้งชื่อหัวข้อคลิปหัวข้อคลิปมันต้องเป็นประโยคคำถาม
เออ
เออ
ว่าแม่นประโยคคำตอบ
บอกเรา
เออ
วันนี้วันอะไร
เออว่าแม่นประโยคบอกเรา วันนี้
อะไรเออ
วันอะไร
มันอะไร เอา
อะไร
ก็ไหน
แม่นประโยคคำถามเนาะ
เอาสิ
เออลงไปน้ำเขาเหรอ
อันกลมมาทีละคนเนาะ มันสิง่ายเด้
สรุปดิซ้อมบ่นี่
เราประโยคคำถามอีหลีแหละ
เอาคือว่าสีฟ้าไปเบื้องหลังคาเงี้ยนมาแทบ
เออ
เออ
ชอกอีหยังอยู่นี่หนู
แปดนาทีจังหวะ
เกิดอะไรขึ้นวัดสิ
เออ
วัดสิวัด
อาสิว่าลืม
โอ๊ย
เบียร์เบียร์
มันต้องเอาออกจังหน่อย
เบียร์เบียร์ขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งเร็วแซ่บ
มื้อแลงซ้อมเต้น หกโมง
เอาออกจังหน่อย
ช็อตเร็ว ห้าสี่สามสอง
หกโมงครึ่ง
action นี่ได้พอดีแคปโอเคขอบคุณค่ะ
เกิดอะไรขึ้นไหมสิมาโดนแทบแดก
เออเอออันนี้ได้
วัดศิวลึง
เอาเยอะ โอ้
โอ้ย
ยเอาคิดเดียวจะมีครับพี่น้องครับ
เบิ่งแต่หมาเนาะ
อ้าว
ว้า
แปดก้อน
ไปก่อน
ไปก่อนดูเลยว่ะ
เพิ่นบอกว่า
โอเคครับพี่น้องครับพอกันคลิปไหมนะครับพี่
ให้
อยากเลี้ยงก็ซื้อมาเลี้ยงตั่ว
น้อง
ประโยคคำถามได้บ่
เช็ดหน้ากล้องเลย
ที่ตั้งแบบนี้ได้บ่
แบบใด
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
พวกยูทูบเบอร์ช่องไม่ไม่เขาดังมากเลย
สำหรับแอดมินเนาะ พิเศษพิเศษกโมว่าติดต่อให้
แสดง
เอ้าประโยคคำถามบ่
เออว่าติดต่อให้เนี่ยอืมเนี่ยก็ลื่นบานลื่นเนียง
เอ้า
แต่ว่าเราก็ใส่เสื้อสีก็สีว่าเรื่องนี้ดีแหละก็พ่อเอิญ
อุ้ย อุ้ย
สิเรื่องคืออย่าง
ฮะ
สิเรื่องคืออย่าง
พระวัดป่า
บอ
เออ คืออะไรเอ้า
สีว่าเรื่องมันสิเป็นหินโกโดคือ
ไม่ใช่ค่ะ
เอามันเป็นจะได
สิบเรื่องก็คือ
โอ้ย
แทบช็อก
โอ้ย
แทบช็อกไม่น่าเชื่อว่าแม่ปีจะไม่รู้ว่าน่าเชื่อว่า
โอ้ ย
อ่านปากไหมคอยว่าหินคอยว่าหินสิว่าเรื่องมันคือ
บอแมนหินบอแมนหยังบอแมนหินบอแมนใดๆทั้งสิ้นมันคือ
เออ
แมนครับ
เอาไอ้คอยพึ่งหู
ภาษาหมอโดยตรงเลย
ไอ้ไอ้ไอ้คอยไปจ้าเขาเพิ่งแตกฉาน
อายุอายุจักบาทก็นะ อีโยนี่อีโยนี่
คลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีแล้วกันครับผม
มันอันเดียวกันนั่นละวันนี้
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สิวลึงโยนีเป็นคำภาษาบาล
อุ้ยไอ้คอยเพิ่งแตกฉานที่เดียวคอยคิดว่ามันหิน
ี
แตกฉัน
มันมาเป็นหินตอนนี้
เดี๋ยวป่ามนจะได้แตกกว่าเดิม
มีคนโทรเขานะ
อัพอัพ
อุ้ย
อย่าขอรับไอ้พันครบแปดนาทีอย่าขอรับ
เห็นว่าพี่น้องเวลากล้องลงกับยูไผยูมันเงียบว่า
อย่าขอรับไอ้
เอาได้แล้ววันนี้
ปาก
ฮัลโหล
ว่าปาก
เนี่ยเอาคลิปนี้เอา
ครับ
ว่าติง
ไปสำเร็จพี่น้องนะคะ
อ้าว
แม่
ฮัลโหลครับ
อาจูได้ไหมนี่คอลเลกชัน
แม่ มีสายด่วนเขา แม่จะอึ้งคือข่อยบ่แม่
ฮัลโหลครับ
สิว่าลึกข่อยเขาใจผิดมาตลอดมันคือหินสีกับไข่ลูกไข่
ไปแกล้งเล่าให้เล่าเล่า
ตื่นเสามาพี่น้องเบิด
เอาผู้ใด
ข่อย
เป็นหมื่น
โทรมา
คิดผิดตลอดว่าสิว่าลึกมันคือหินไข่ไข่
แล้ว เปลี่ยนยางซีเซนแปดพันซีเปลี่ยนน้ำมัน
เอา
ข่อยเพิ่งหูมันนี่มันมันหิน
เครื่องอีกพันห้า เปลี่ยนยางไม่เบิดเลย
แต่มัน
เอ้ยโทรบอกเรา
ทั้งสองเลย
นี่ น้องแบมน้องแบมน้อง
เปียก
การไปตัดต่อ
เอาผมกับผมก็บ่ฮู้เดะนี่
ซี เซนแปดพันซี
เขาเข้าใจ
สาวๆทั้งสามสาว
แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมเบิดเลยพอดี
ผิดมาตลอด คิดว่าสิว่าเรื่องมันคือหินที่กับไข่
อ่าเขา ซ้อมกำลังซ้อม
รถบักกดว่าพี่น้องรถบักกดว่าได้ยางมาได้ครับ
แต่วันนี้เพิ่งหูมันคือ
เออเออ
รถล้มยาง
เบ้าเนี่ย รถผมไม่ถืออย่างหัวแต่ว่ารถผมถือปล่อยอย่างล้มรถ
เอา
เออ
แม่นลูกอีไหนเฮ้ยมาสูดแต่ดอกบัตรจะมาปล่อยอย่างล้มรถ
นี่ แทบช็อกเกิดอะไรขึ้นเมื่อกด
แถบจอ
ถึงกับงง
งงแต่ตัว
แถบซอก
เออ
ก็แถบซอกแล้วแต่
อยู่ดีๆรถรถอัน
มึงค่อยๆเว้าแน่เถอะ
อย่างล้มรถ เออรถอยู่ดีๆรถล้มรถทัวร์
เอา
เออ
เบิ่งเอารถ
เออ
ถือมันหัวหรือถือปล่อย
ถือไป
กันได้ปล่อย
แน่
ไปฮอดไปฮอดร้านเขาว่ารถบ่ได้ยาง
ปล่อยแล้วก็ว่าหัว
ฮะ
อ๋อไปหอดลานเขา
หัวเด้อ
ไปฮอดลั่นเขาว่าโดนแกล้งว่าสัน
ว่า อืม
เอา
กสิมนุษย์พวกมนุษย์บ่จริงใจล่ะ
เออ
เออพวกมันมาจริงใจวะ
มันความรู้มันจริงใจละ
บ่จริงใจก่อน
มนุษย์บ่จริงใจแล้วนะ
โอ้มันบ่จริงใจ
จ้า
กินเลย
มนุษย์บ่จริงใจจริงใจ
มันมีที่ไปที่มาได้คำว่ามนุษย์ว่าจริงใจ
คือว่าอย่างสันอ๋อเพิ่นเป็นยาก
มันมีที่ มันมีที่ไปที่มา
เพิ่นเป็นยาก
ใช่ไหม
ไม่
หลังจาก
เออ
ดอกเด็กเด็กน้อยแดนเซอร์ที่เขาเปิดช่องใหม่ไม่เห็นเขามาเลยเนาะเขาสิได้ฝากช่องฝากอย่างให้กับเขามา
หลังจากทุกคนได้เรียนรู้โซเชียลกับบอสโจเมื่อวานแล้ว เปลี่ยนแปลงไปหลายครับพี่น้องเป็นอาการ
เอาสิพี่น้องติดตามผู้ใดไปไล่เบิ่งซื้อแล้วก็ลงไทยลำเพลิน Official
แม่ แม่มันแบบ เหิมขึ้นไหลแม่นแต่มันมีกำลังใจไหม
ข่อยหัวร้ายมือเนี่ยข่อยหูสู้ข่อยอิ่มท้องทั้ง
ยังละเอียด
จาก
เขา
มันก็ท่านลงจากคลิปเนี่ยนะว่าถามว่าเห็นเด้
ที่ จากที่อยากเนี่ย
กูเรากินเขาแล้วมึงข่อยหัวร้ายข่อยอิ่มแหม่
คิดฮอดผู้เพิ่นสิสำเร็จเนาะแม่นบ่
ใช่บรรยากาศแบบนี้
เมื่อคืนนี่
แม่นได้พอด
ก็
เมื่อคืนนี่
เรา
ใส่เสียงผู้อื่น
มาไปขาย
ท็อปธนาชัยท่าระบบอุง
เฮากำลัง
ขนาดไม่ได้ใส่
อิง
เมื่อยไหมเฮากำลังถอดแขนคือก็ได้เรา
เสียงผู้อื่นเลยนี่
วันนี้เพิ่นเลย
คือซ้ำเรามาจุดไฟเฮาขึ้น
เลยบอกว่า เพิ่นเลยสัญญาถ้าฮอดพันคนติดตามให้ในคืนนี่น่ะผมสิเลี้ยงกาแฟพี่เปากับคนอยู่นี่สามสี่คน
กำลังใจเฮา แต่เฮาได้เฮ็ดสินะ
เงียบเงียบเงียบ
ประมาณสี่
ที่แรก
ได้กูให้บ่เกินมื้ออื่นเช้าดอก
เรางานหลาย เราจึงเลือกเวลาเรามาสาย
มื้ออื่นเช้ายังซ้อมมาท่านนี่แล้วพันหนึ่งแล้ว
หอดสองทุ่มเมื่อคืนน่ะ
เลิศค่ะ
นั่นล่ะ
ธนาชัยแบบสุดยอดเนี่ย
เอาจนหอดสองทุ่ม
อันนี้พี่น้องบ่ได้ว่าดูถูก
คนที่อยาก ได้หยังว่า
เฮาเด้พันหนึ่งน่ะคือมันสำหรับเยอะสำหรับคนที่เปิดช่องใหม่
มันมีบ้านเมือง บ้านเราเป็นจังไหนมันบ่
ถูกต้อง
ใช่
แมนบ่ได้ท่าหลายท่าเอาหน่อยๆแล้วสันท่าหลายสิบ่ได้กินกาแฟพี่น้องเอาพันเดียวพอ
ได้ฮู้ แต่ว่าจำ ไปหลายบ่ได้ มี
บ่พอจะม่วงพันหนึ่ง
แมนบ่พอชั่วโมงพันหนึ่งท็อปธนาชัยเอา
มีอะไร มีอะไร เนี่ยพี่น้องผู้ใดอยากได้
เลิศคักอยู่เลย
มันเลิศจังไหน
ละเอียด คอมเมนต์มาหลายๆ
อันโจยังบ่ได้แชร์คลิปลงใจฮอตดีอังเปา
เอาละครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศในห้องซ้อมลำตอนนี้ครับ
อัดคลิปลงถึงป๋อมแปม
อุ้ยอย่ามาได้ของข่อยว่าแซ่บปีละแซ่บแซ่บ.
นี่แต่ช่อง